รถคันนั้นติด ติดหิมะไปไม่ได้ ต้นนี้สวยมากเลย ออกมา อ่ะ すいません ไหมคะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เวลาหิมะตกนี่สวยมากเลย นี่ค่ะ นี่รถติดไปไม่ได้ สวยจังเลยเนาะต้นนี้เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็สวย กล้วยหิมะ นี่ค่ะ สวยมากเลยเนาะต้นนี้เนาะ นี่ค่ะ ต้นเมเปิลหน้าบ้านก็ สีแดงกับสี สีแดงกับสีขาว โอ้ย สีแดงกับสีขาวนะคะ ต้นเมเปิลหน้าบ้านค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เวลาเขาตกทีเขาก็ลำบากอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูต้นนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยเนาะ หน้าโรงเรียนอนุบาลหน้าบ้าน อันนี้บ้านเพื่อนบ้าน สวยมากเลยต้นเนี้ย ต้นนี้ก็สวยค่ะ ต้นเนี้ยสวยเนาะ เนี่ยเวลาหิมะเกาะสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนี่ชอบชอบต้นนี้เวลาหิมะเกาะนะคะสวยมากนี่ชอบมากเลยนี่ เนี่ยต้นนี้ค่ะ มันเป็นเสน่ห์ธรรมชาติที่ไม่มีใครสร้างได้นะคะ เสน่ห์แบบนี้ไม่มีใครสร้างได้เลยค่ะเป็นเสน่ห์ของธรรมชาติที่สวยงามมากเลย เนี่ยแหละค่ะ ท้องฟ้าก็จะขาวอย่างนี้นะคะเวลาหิมะตก โรงเรียนอนุบาล เสียงครูกับเด็กนักเรียน โอ้โหนี่ค่ะ สวยมากเลย ดูต้นนี้หน้าโรงเรียนอนุบาลสวยมากเลย โอ้เพื่อเพื่อนๆนะคะนี่ยอม ยอมหนาวมากเลย โอ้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 เดินไปโรงเรียนอนุบาล โอ้โอ้โอ้ ทักทายกันใหญ่เลย เพื่อนบ้านต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวยเนาะ อืม เห็นไหมคะ สวยเออเออ โอ้ยไม่หนาวเท่าไหร่เลย ว้า <laughs> ไม่หนาวเท่าไหร่เลย เล่นหิมะ โอไฮโอโกไซมัส <laughs> ซามุยสมุย
寒い。寒
<laughs> เพื่อนรักเพื่อนรักข้างบ้าน
い。
หนาว <laughs> ก็ใส่กีตาร์
なんだ、すごいすごい、自撮り棒。
<laughs>
うん。
นี่ค่ะ พุ่มๆอย่างเงี้ย ก็สวยเนาะ เนี่ยพุ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ตกขนาดนี้เลย เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย ยอมลงทุนหนาว เนี่ยค่ะ สวยไหม ต้นนี้สวยเนาะ เห็นไหม เขาจะเกาะอยู่แบบนี้ค่ะ เนี่ย เกาะแบบเนี้ย สวยเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ เพื่อ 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 เพื่อเพื่อนๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ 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 เล่นหิมะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยต้นนี้เนาะ เห็นไหมคะ เขาจะเกาะตามกิ่ง เกาะตามกิ่ง สวยมากค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง เล่นหิมะ ไปเล่นหิมะกับเด็กอนุบาลนี่เหรอ สวยเนาะ โอ้ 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 จมูกแดงหมดแล้ว ต้นนี้ก็สวย <laughs> ต้นนี้ก็สวย เนี่ย ต้นนี้ก็สวย เห็นไหมคะ ต้นเมเปิ้ล โอ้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 เล่นหิมะ มาเล่นหิมะกัน มาเล่นหิมะ ปู้เล่นหิมะกันแล้ว พายุเลยค่ะ วันนี้เป็นพายุเลย โอ้ยหนาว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 มากหนาวมากไม่มีงานทำแล้วค่ะมาเล่นหิมะ ว้าโอ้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 หิมะถล่ม เข้าบ้านดีกว่าบ้างหนาว เข้าบ้านดีกว่าไหมหนาว